สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางฮานอย มัดรวมนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ เฉพาะกิจนะคะก็ เดี๋ยวมันเขียนตรงนี้นะคะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะคะเนาะเฉพาะกิจก็จะมีสองเก้าศูนย์บนนะคะล่างหนึ่งห้านะคะ พิเศษนะคะสาม สี่ศูนย์หนึ่งหกนะคะ ปกตินะคะก็จะมี ห้านะคะห้าเก้าศูนย์เนาะ แล้วก็สองสาม วี ไอ พี นะคะศูนย์หกศูนย์นะคะแล้วก็เจ็ดสองนะคะ แนวทางเข้าของเรานะคะเก้าศูนย์หลุดนะคะเสียดายตัววิ่งมาเนาะศูนย์ หนึ่งห้านะคะก็มานะหนึ่งห้านะคะ ส่วนล่างนะคะสี่ศูนย์นะคะก็หลุดไปหนึ่งหกนะคะก็เข้านะคะชุดเด่น ปกตินะคะศูนย์เก้าหลุดนะคะเสียดายสองสามนะคะก็หลุดไปนะคะหกศูนย์แอดมินเจาะไม่เข้านะคะกำลังกำลังวันเข้านะคะเจ็ดสองนะคะเข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะที่เข้าสามนอยนะคะเนาะ ตัวเลขน้อยโอกาสเข้ายากโอกาสหลุดก็ง่ายสุดๆถ้ามาสามนอยก็โอเคแล้วนะคะเนาะพี่น้องค่ะแล้วเข้าตัวเด่นด้วยนะคะเนาะตัวเด่นเข้าสองคู่เลยนะคะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะ สำหรับสายวิ่ง ก็จะมีหกนะคะมีหก มีสี่มีสาม มีห้า มีเก้า แล้วก็มีหนึ่งนะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะวันนี้วันนี้นะคะแอดมินให้เด่นไปที่ เด่นไปที่ห้า เด่นไปที่ห้ากับ หนึ่งนะคะ เด่นห้านะคะก็จะมี ห้าเก้านะคะห้าเก้าเก้าห้านะคะ เด่นหนึ่งก็จะมี เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะก็จะมีหกหนึ่งไปด้วยเนาะพี่น้องหกหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมี ห้า สี่นะคะ ก็ห้าเก้าห้าหกเนาะพี่น้องค่ะส่วนชุดกันนะคะชุดกันของเรานะคะ ชุดกันก็จะมี สี่หกนะคะสี่หก สี่หก สี่เก้านะพี่น้องเนาะ สามสองสองสามนะคะ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า เก้าหกหกเก้านะคะ มีสี่เก้า ส่วนกันเบิ้ลนะคะเอาเอาเบิ้ลไปด้วยนะคะก็จะมี ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ห้าห้า หกหกเก้าเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นชุดเด่นหมดเลยนะคะเนาะ <coughs> ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ ใครอยากได้แนวทางนะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้านะคะ เก้าเก้าดอเด็กนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า